จริงๆ เป็นคนไม่ได้ชอบตัวเลข พูดเลยเลยว่าวิชาคณิตศาสตร์นี่แย่มากนะฮะ แล้วก็คิดว่าตัวเองไม่น่าจะเหมาะกับบัญชีอ่ะเราคิดว่าตัวเลขเป็นเรื่องที่แบบซับซ้อนแล้วก็ก็ยากอะไรเงี้ยครับ สวัสดีครับ ชื่อตักดรธนสารวาสันนะครับ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งนะครับเป็น CEO บริษัทการบัญชีไทยจำกัดนะครับ แล้วก็เป็น เอ็ม ดี บริษัท ไอ เอ พี Internal Audit ครับผม ครับสำหรับแรงบันดาลใจในการเลือกสายงานนี้เนาะจริงๆ เป็นคนไม่ได้ชอบตัวเลข แม่อยากให้เรียนหมอ พ่ออยากให้เรียนบัญชี เราเองอยากเรียนนิเทศ แต่สิ่งหนึ่งที่มันตัวเองชอบอยู่แล้วคือความท้าทายในการแก้ปัญหา ซึ่งตัวเลขเป็นตัวที่พิสูจน์อันนึงเนาะว่า มันไม่โกหกแน่ๆ เป็นตัวเลขมันพิสูจน์ได้จริงอะไรเงี้ยครับดังนั้นก็เลย ก็เลยทำให้สองอย่างนี้มันมา มารวมกันได้ดีก็คือการแก้ปัญหา แล้วก็ใช้ตัวเลขเป็น stat ในการ report เป็นแรงบันดาลใจที่แบบอยากจะทำเรื่องนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่เปิดใจเลยคือ จริงๆมันไม่ได้มันไม่ได้ยากอย่างที่คิด แล้วเสียงในหัวเราเองแหละที่มันทำงานหนักว่าเฮ้ยมันยากมันเป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยครับแต่พอได้ลงมือทำจริงๆอ่ะมันมีความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลย บัญชีเป็นส่วนหนึ่งที่มันมีความสำคัญกับชีวิตมากๆเลยถ้าบริษัทปิดเป็นคนสุดท้ายที่เดินออกจากบริษัทด้วยซ้ำนักบัญชีเป็นคนสุดท้ายแน่ๆในการจดยื่นปิดบัญชี ในการยื่นปิดงบการเงินแม้กระทั่งการเคลียร์งบการเงินจนงบการเงินเป็นศูนย์นะฮะถึงจะสามารถปิดบริษัทได้นั้นแปลว่านักบัญชีคือคนสุดท้ายจริงๆสำหรับการที่ทำให้บริษัทตั้งแต่เปิดจนเขาไม่ไหวจนปิดตัวไปอะไรเงี้ยครับคือนักบัญชีทำงานตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ สำหรับการเลือกเรียนบัญชีในช่วงแรกเนาะจริงๆกังวลมากเลยแหละเพราะมันเป็นอะไรที่เราไม่ถนัดแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันจะโอเคเหรอแต่พอได้เรียนนะครับสิ่งหนึ่งที่ที่มันทำให้เราได้เห็นความสำคัญของมันนะนะก็คือตัวเลขแล้วก็ความท้าทายมันทำให้เราเหมือนสร้าง value กับกิจการได้อันนี้เลยมันเป็นส่วนหนึ่งที่มองว่าไม่น่าจะมีสาขาอื่นที่ทำได้เยอะขนาดนี้อะไรเงี้ยครับผมนะครับที่แบบได้ก้าวเข้ามาเรียนที่ธุรกิจบัณฑิตในวันแรกนะครับอย่างที่บอกไปว่าเห็นมหาวิทยาลัยแล้วก็ใหญ่โตมากเลย แล้วก็จากเด็กต่างจังหวัดเนาะเข้ามาเรียนในกรุงเทพก็รู้สึกมีความกังวล แล้วก็คิดถึงบ้านเราต้องมาอยู่หอเราต้องดูแลตัวเองเราต้องอยู่กับเพื่อนหลายๆจังหวัดด้วยซ้ำในกลุ่มผมเนาะก็จะมีทั้งแบบเด็กใต้เด็กเหนือเด็กอีสานนะครับสิ่งนี้แหละครับมันทำให้เราได้ได้ใช้ชีวิตอย่างเด็กมหาลัยแบบจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีโอกาสได้อยู่กับเพื่อนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาเราเจอปัญหาเพื่อนไม่ส่งงานเพื่อนอยู่ในกลุ่มแล้วก็อยู่เฉยๆไม่ไม่ทำอะไรเลยอะไรเงี้ยครับผมว่าผมเจอมาหมดแล้วทุกอย่างเจอมาหมดแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะทำคือเราจะทำยังไงให้มันก้าวผ่านตรงนั้นได้อันนี้แหละมันเป็นบทพิสูจน์ว่าเราจะก้าวข้ามแก้ปัญหาและอยู่ในวิกฤตที่มันไม่สะดวกสบายยังไงแล้วผมก็เชื่อได้เลยว่าท่านน้องๆนะก้าวผ่านตรงนี้ไปได้ตอนน้องๆไปเป็นพนักงานหรือไปทำงานประจำอะครับไอ้เรื่องพวกนี้ครับมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเลยแทบจะผ่านได้โดยที่แบบเราสบายมากๆเลยแล้วก็ฝึกเถอะ เพราะมันเป็นปัญหาที่ให้เราแก้ไขตอนวัยเรียนแล้วพอออกไปจากวัยเรียนเราจะกลับมาแล้วคิดถึงมันมากๆเลยอย่างพี่ยังรู้สึกว่าคิดถึงในวัยเรียนเลยเพราะเราใช้เวลาอยู่กับมันกับเพื่อนกับห้องเรียนกับอาจารย์ซึ่งอันนี้มันเป็นความสุขที่มันหาจากไหนไม่ได้แล้วจริงๆครับนิสัยที่ติดตัวจากการเรียนบัญชีแล้วจบออกไปเนาะคือสิ่งหนึ่งที่ได้เลยก็คือเรื่องของความรอบคอบ แล้วก็เรื่องของการพึ่งพาได้และอีกอันหนึ่งที่มันได้จากการเสริมเนาะทักษะของการเป็นประธานแล้วก็ทำกิจกรรมเนี่ยคือการเอื้อเฟื้องั้น สองสาม อย่างนี้มันถูกรวมกันแล้วทำให้เราเหมือนมีนิสัยที่แบบรอบคอบเนาะแล้วการจะเลือกซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งอะคิดแล้วคิดอีกแล้วก็ดูว่ามันคุ้มค่าหรือเปล่าจริงๆอันนึงก็เลยเป็นนิสัยที่ติดตัวผมว่านักบัญชีหลายๆคนก็น่าจะเป็นแบบนี้กันหมดเลยครับ สำหรับการเปลี่ยนแปลงเนาะเรื่องของตัวเทคโนโลยีที่มันเข้ามาใหม่อะไรเงี้ยผมว่าเออหลักๆเลยเนี่ยนักบัญชีเราเนี่ยส่วนใหญ่เราเราจะไม่ค่อยคุ้นชินกับเทคโนโลยีมากเท่าไหร่ไม่เหมือนสายงานอื่น แต่สิ่งหนึ่งถ้านักบัญชีนะฮะได้ถูกยกระดับเนาะสามารถเอา เทคโนโลยีเทคโนโลยีต่างๆครับเข้ามาดัดแปลงใช้กับวิถีชีวิตของนักบัญชีผมว่ามันจะง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยมันเหมือน support แหละทำให้นักบัญชีสามารถรายงานได้เร็วขึ้น สามารถรายงานได้แม่นยำขึ้น แล้วก็สามารถสะท้อนตัวเลขได้เร็วกว่าปกติโดยด้วยซ้ำตอนนี้เรามี automate ในการบันทึกบัญชีอัตโนมัติเนาะอย่างเช่นฟากฝ่ายขายเนี่ยแทบจะไม่ต้องลงบัญชีเองละมันจะถูก generate มาตั้งแต่หน้าบ้านมาถึงหลังบ้าน แล้วก็บันทึก auto ให้เราเลย เพราะมันถูกตั้งการบันทึกแบบเดิมๆไว้นั้นทำให้นักบัญชีง่ายละไม่ต้องมาบันทึกเป็น by item หน้าบ้าน ทำขายเสร็จปั๊บบันทึกเข้าหลังบ้านได้เลย หน้าที่เราก็คือ reconcile วิเคราะห์ แล้วก็ปรับปรุงรายการแค่นั้นเอง ดังนั้นมันทำให้เราอะสะดวกสบายในการทำงานมากขึ้น เมื่อสมัยก่อนที่ผ่านมามันทำให้นักบัญชีอะผมว่า เราไปทำงาน non value เยอะทำงานที่ไม่จำเป็นเนาะเช่นไปตามเอกสารบ้าง เอาเอกสารมาบันทึกไม่ครบบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเรื่องพวกนี้มันขาดหายแล้วเพราะต้นทางเนี่ยมันถูกบันทึกมาอย่างสมบูรณ์ แล้วก็มาปลายทางหน้าที่เราก็แค่ ดูข้อมูลกระทบข้อมูล แล้วก็ adjust ข้อมูลแค่นั้นเองครับ สำหรับเครื่องมือที่เราใช้นะในการทำงานจริงๆผมแยกเป็นสองส่วนแล้วกันเนาะส่วนแรกมันเป็นเครื่องมือที่เราเป็นโปรแกรมขนาดเล็ก ก็จะมีเอ่อ WinSpeed Express เนาะแล้วขยับขยับตัวเองขึ้นมาเป็นขนาดใหญ่หน่อยที่เป็น อี อาร์ พี นะครับก็จะมีเอ่อ เอส เอ พี นะครับ Microsoft Dynamics เอ เอ็กซ์ อะไรเงี้ยครับพวกนี้ครับก็จะถูกยกระดับเพราะฉะนั้นแปลว่า สอง อันเนี่ยอยากให้น้องๆได้ learning ทั้งสองอันเลย ไม่รู้ว่าเราจะได้ทำงานในบริษัทไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือพื้นฐานมันมาเหมือนกัน แต่การใช้งานที่มันมีความแตกต่างกันก็คือธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็ธุรกิจขนาดใหญ่ที่เราเรียกว่าโปรแกรมบัญชีสำเร็จรูปนะครับที่เป็น standalone กับโปรแกรมที่เป็น อี อาร์ พี ที่ขยายธุรกิจขนาดใหญ่ครับสำหรับเคสที่อยากจะแบบแนะนำแล้วก็เอามาพูดเป็น case study ให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับ อย่างตัวของเราเองนะที่เป็นการสะท้อนและหยิบยกด้วยตัวเลขครับหลักๆเลยคือ การวิเคราะห์ต้นทุนร้านอาหารอายกตัวอย่างก็ได้เนาะธุรกิจร้านอาหารเอ่อเราเป็นกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะที่ดูแลหลังบ้าน สิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้คือเราสามารถที่จะปรับตัว cost ต้นทุนในการหั่นปลา ในการดูชิ้นส่วนประกอบต่างๆอย่างเงี้ยครับให้กำไรเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น ดังนั้นเนี่ย ผมว่าจริงๆแล้วยอดขายไม่ได้มีผลนะแต่การสามารถทำกำไรเนี่ยแหละอันนี้แหละคือเคล็ดลับและเป็นผลสำเร็จของนักบัญชีที่เขาสามารถมอนิเตอร์ให้ตัวเลขทางการเงินนะครับหรือว่ากำไรขั้นต้นหรือว่ากำไรเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเรามีแต่ยอดขายเนาะแล้วเราไม่ได้มองตัวกำไรเลยเราก็จะมีแค่ยอดขายมากเลยร้อยล้านพันล้านแต่จริงมีกำไรบ้างแค่นิดเดียวเองนั้นนักบัญชีที่มีความภาคภูมิใจหรือแม้กระทั่งตัวผมเองครับที่ภูมิใจก็คือเราสามารถปรับตัวต้นทุนนะครับจากที่มันบางๆมากๆเนี่ยได้กำไรอยู่สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ขยายตัวขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยซ้ำครับ สำหรับความท้าทายอย่างที่บอกเนาะอย่างอย่างธุรกิจร้านอาหารเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ใช่แค่นักบัญชีที่เป็น bookkeeper เนาะแล้วขยายตัวเองเป็นนักบัญชีบริหารนะครับเราเนี่ยสามารถเห็นได้เลยเนาะจริงๆไม่ใช่แค่ธุรกิจร้านอาหารเนาะหลายๆธุรกิจเลยเราสามารถที่จะคำนวณตัวต้นทุน margin ต่อ margin ต่อสินค้ารายการนั้นๆได้อย่างดีเลยผมว่าจากปกติเนี่ยถ้าเราอยากจะไปเพิ่ม value เนาะในฐานะเราเป็นคนที่เข้าไปทำงานเราอยากเพิ่ม value ให้กับ กิจการเราอาจจะขยายตัวเองเนาะอย่างเช่นเราอาจจะไปดูตัวเลขบางตัวเลข ที่เรา ลองวิเคราะห์ดูอะไรเงี้ยครับอย่างเช่นบางสินค้าบาง item เราสามารถปรับลดต้นทุนตัวไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับหรือแม้กระทั่งเราสามารถขยายอะไรปรับอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เรามีกำไรขั้นต้นเนี่ยที่เพิ่มขึ้นผมเลยเชื่อว่านักบัญชีที่ไม่ใช่นักบัญชีแบบบันทึกแบบสมัยก่อนนะครับที่เป็นนักบัญชีบริหารจริงๆอะครับว่า ตัวเขาเองจะมี value มากแล้วก็ คนกลุ่มนี้ครับรายได้ผมว่าไม่ต่ำกว่าหลักแสนแน่ๆครับ สิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากไว้เนาะสำหรับนักศึกษาที่ที่ที่เรียนอยู่ในปัจจุบันเนาะสิ่งหนึ่งที่อยากให้ให้ทำเลยคือการนั่นแหละฝึกตัวเองแหละครับฝึกการเป็นของตัวเองในการออกไปเนาะเราจะเป็นใครคนหนึ่งที่ออกไปสร้าง สิ่งต่างๆหรือสิ่งใหม่ๆอะครับให้กับนักบัญชีดังนั้นถ้าเราจะสร้างสิ่งใหม่ๆแปลว่าเราจะไม่ทำแบบเดิม เราจะไม่เป็น bookkeeper จะไม่เป็นนักบัญชีที่มีการแค่บันทึกบัญชีไปวันๆนะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้มันมากกว่าและสร้าง value ให้กับบริษัทนั่นก็คือเราจะยกระดับการทำงานของนักบัญชีที่เป็นแบบใหม่ที่ไม่ใช่นักบัญชีแบบเดิมคือ การวิเคราะห์ การรายงานผลการสะท้อนตัวเลขแล้วก็การนำเสนอตัวเลขให้คนอื่นเข้าใจตัวเลขของเราได้ง่ายนักบัญชีโดยทั่วไปนะเราไม่แปลกเลย ที่คนอื่นจะไม่ชอบเราเพราะหน้าที่เรามันเหมือนจับผิดแล้วก็ติดตามเอกสารแต่วันนี้เราจะเป็นนักบัญชีแบบใหม่เราจะเป็นนักบัญชีที่วิเคราะห์แบบสร้างสรรค์เราจะใช้ตัวเลขทางการเงินในการบริหารจัดการในการสะท้อนให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจว่าบทบาทของนักบัญชีในบริษัทมีความสำคัญมากแค่ไหนแล้วก็อยากจะฝากไว้ก็คือจริงๆนักบัญชีคือหัวใจสำคัญของบริษัทนะครับเพราะว่าเรากุมตัวเลขทุกอย่างอยู่ในมือเราดังนั้นถ้าตัวเลขทุกอย่างมันอยู่ในมือเราอะสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือเราสามารถสะท้อนและเห็นได้เลยว่าบทบาทการทำงานของแต่ละแผนกแต่ละส่วนงานมันสะท้อนแบบไหนแล้วตัวเลขตัวไหนที่มันขาดหายไปเราก็สามารถแนะนำแล้วก็ปรับปรุงเพื่อให้กระบวนการการทำงานของบริษัทเนี่ยมันสามารถเติบโตและขยายตัวได้มากยิ่งขึ้นนะครับเคล็ดลับและทักษะนะจริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ไม่ได้หยุดพัฒนาตัวเองก็ยัง learning และพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเลยอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมเชื่อเลยว่า คือความคาดหวังของผู้ประกอบการเนาะไม่ว่าจะเป็นเขาเจ้าของธุรกิจหรือใครก็แล้วแต่มีความคาดหวังมากกว่าการที่เราบอกแค่ตัวเลขทางบัญชีเนาะงั้นองค์ประกอบความรู้อื่นๆนะครับนักบัญชีสามารถเติมได้เพราะว่าเหมือนเราเป็นที่พึ่งอะฮะให้กับเจ้าของธุรกิจแล้วก็เป็นเหมือนคล้ายๆมือขวาให้กับผู้บริหารเลยด้วยซ้ำครับ